มีอะไรพูดมึงเปิดดูกูตาม
เอ็นป่ะ
ไป นี่ฮะเช้าวันอันสดใสนะฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเรายังคงอยู่กันที่นี่ครับแกรนด์โฮเทลบุรีรัมย์นี่ นะเป็นโรงแรมที่ต้องบอกว่า chic chic cool cool สบายๆมากเลยนะครับแล้วก็ที่นี่นะฮะนอกจากจะมีที่พักที่ดีแล้วเนี่ยนะฮะที่ว่าเรามาแล้วเราก็ตกใจแล้วก็เฮ้ยมีด้วยเหรอนี่คือโรงหนังฮะโรงหนังที่ใช้ชื่อว่าโรงหนังแกรน
ลาม่า
แกรนรามาคุณผู้ชมนะฮะซึ่งระหว่างที่เราคุยกันไปเสียงเคาะโป้งเป้งโป้งเป้งก็ว่ากันไปอ่ะเร็วๆเลยครับไม่มีอะไรนะครับถ้างั้นเนี่ยไหนๆก็มาแล้วขออนุญาตทางพี่เจ้าของโรงแรมพี่อะไรครับ
ติกครับเสริมชัยเสริมชัย
พี่ พี่เสริมชัยพี่เสริมชัยบอกพี่เสริมชัยผมขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมพี่เสริมชัยบอกว่าเข้ามาเดี๋ยวเปิดชั้นสองให้ดูด้วยนะฮะก็ถือว่างานนี้โชคดีได้มาพักที่ดีแล้วก็ได้มาเห็นอะไรดีๆด้วยของเก่ามากครับมา ก็จะเป็นบรรยากาศโรงหนังเมื่อย้อนกลับไปโอ้โหเห็นย้อนกลับไปสักกี่สิบปีดีอะ
สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบปีคุณผู้ชมจำได้คือผมอะ ไม่ได้อยู่บุรีรัมย์ครับแต่ผมอะอยู่กรุงเทพสมัยผมเด็กผมจำได้ว่าบ้านผมอะ อยู่สุทธิสารนะสุทธิสารในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นสลัมนะคุณผู้ชมนะหลังๆเขาก็มาเปลี่ยนเป็นศัพท์ว่าเป็นชุมชนแออัดนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนที่ผมเด็กน้อยเนี่ยผมจำว่าแม่กับพ่อเนี่ยชอบพามาดูหนังตรงสะพานควายซึ่งสะพานควายตอนยุคนั้นมันจะมีทั้งโรงหนังมงคลรามานะฮะโรงหนังเฉลิมศิลป์โรงหนังปฏิพัฒน์โรงหนังอะไรแบบเนี้ย
นิวยอร์ก
หยอกไม่แน่ใจอ่ะผมจำเฉลิมศิลป์ได้กันแล้วกันอยู่แถวสี่แยกสะพานควาย ทรงมันจะประมาณอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพมันหาไม่ได้แล้วเพราะมันกลายเป็นคอนโดเป็นตึกรามบ้านช่องไปหมดแล้วแต่วันนี้เรามาบุรีรัมย์เราโชคดีมาเจอโรงหนังเก่าครับนะข้างหน้าก็เห็นนะฮะมันจะเป็นเหมือนกับโปรแกรมหนังในยุคนั้นนะนะจะเป็นแบบกรอบแล้วก็มีเอาโปสเตอร์หนังมาแตะมาปิดไว้เลยเนี่ยครับแล้วมาถึงตรงนี้ผมพยายามจะหาช่องซื้อตั๋วก่อน ช่องซื้อตั๋วคืออันนี้อ่านี่ช่องซื้อตั๋ว ช่องซื้อตั๋วอยู่นี่ ให้ทุกคนนึกบรรยากาศย้อนกลับไปก็แล้วกันสมัยก่อนนี่คือช่องซื้อตั๋วอยู่นี่ เอาตังมาซื้อตั๋วพนักงานใส่เสื้อกั๊กเนอะใส่เสื้อกั๊กเหมือนพวกมาร์คมาร์เกอร์มาร์กี้นะนะฮะสีส้มนะผมจำได้จ่ายตังรับตั๋วตั๋วมันจะเป็นตั๋วเล็กๆตั๋วเล็กๆตั๋วเล็กๆแล้วก็ได้
ใช่ เป็นกระดาษอ่อน
อ่าก็ได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปแล้วนะฮะมันจะมีโปสเตอร์ติดโปรโมทหนังในแต่ละเรื่องไว้แล้วก็ผมจำว่าสมัยก่อนมันจะมีไอ้นี่ฮะคุณผู้ชมเหมือนเป็นแผ่นเนอะที่บอกว่า สมมุติเป็นภาพนะมันจะเป็นแบบโปรแกรมวันนี้รอบ
โปรแกรมหน้า อืม
เก้าโมงรอบสิบเอ็ดโมงรอบบ่ายสองรอบห้าโมงเย็นและรอบ midnight
Midnight Midnight
รอบ midnight
เป็นหนังฟอร์มใหญ่หนังเข้าใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วประตูต้องเป็นแบบนี้เออต้องเป็นแบบนี้ยอดเชิญได้ไหมยอดเพราะว่าผมใช้ไมค์จากกล้องนะคุณผู้ชมนะพยายามพูดเสียงดังไว้ก็แล้วกันนะฮะ นี่อันนี้ไม่ได้มาล่าท้าผีไม่ได้มาไม่ได้มา มาเดินสายแต่แต่ใดๆนะยอดเห็นไหมประตูยุคนั้นมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
เป็นเบาะนุ่มๆแบบนี้นวมแบบเนี้ย
เขาจะบุก
เออแล้วกรอบแบบเนี้ยแล้วสีต้องประมาณอย่างเงี้ยสีออกชมพูสังเกตได้ เลยฮะ
จอจะใหญ่มากบิ๊กบึ้ม
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยจะเห็นความ ชัดน้อยมากอย่างไรนะพี่ยอก็พยายามจะใช้ไฟช่วยนะ
อ่า
นะครับอันนี้เราอยู่ในช่วงต่อมาสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับ
ครับ
นะฮะแต่พอเข้ามาก็จะมืดหน่อย นะฮะ
โรงเนี่ยเป็นชั้นเดียวเป็น step ลาดลงไปแล้วก็ใหญ่เลย
นี่จอจอใหญ่มาก
จอใหญ่มาก
จอใหญ่มาก เอ้ยนึกถึงสมัยเด็กเลยอะ
ต้องถามเฮียเฮีย แต่อันนี้ถามเป็นความรู้นะ
ครับ
โรงหนังในยุค ยุคเฟื่องฟูอย่างอย่างโรงเนี้ยนะ
ฮะ
จอเขามีกำหนดป่ะครับว่ามันจะต้องใหญ่ประมาณกี่ฟุตกี่นิ้ว
ตามไซส์ของโรงโรงหนังเลยครับว่าเขาจะนั้นยังไงเพราะว่าอยู่ที่จอและเครื่องฉายเขาจะคำนวณว่า
ครับ ฮะ
ความ match กันเท่าไหร่เหมือน resolution เนี่ย
แมทกันยังไง แต่จอนี้ ถือว่าใหญ่
ใช่ในสมัยนั้น
ใหญ่มาก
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 จอเนี่ยเท่าสกาล่า
โอ้ที่กรุงเทพนะฮะโรงหนังสกาล่าซึ่งนั่นก็
สกาล่า ใช่ใช่แต่สกาล่าเขาจะ slope เยอะ
นี้อ่าเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่แล้วก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยที่วางแก้ว
นี่
แต่อันนี้ทันสมัยหน่อยนึงแล้วนะถ้า
วางอะไร
อันนี้
มีอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่สมัยสมัย
อันนี้เป็นเป็นเป็นเบาะนั่งที่ปรับปรุงแล้ว
ปรับปรุงแล้ว
พอยุคนู้นอ่ะ
ก่อนหน้านั้นน่ะจะเป็นไม้
เป็นไม้
ใช่
เป็นไม้แล้วก็ใช่
ที่เท้าแขน แล้วไม่มีที่วางแก้ว
ใช่
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อ่า
ไม่มี
แล้ว
เป็นไม้แล้วไม่มีเบาะข้างหน้าจะไม่มีเบาะแต่
ตัวบอก
อ่า
ใช่
ข้างหลังจะมีเบาะแล้วก็
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
ราคาไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ใช่
ใช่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 
เนี่ยถามหน่อย โรงนี้นะ
ฮะ
โรงหนังโรงนี้นะวันแรกเลยที่เปิดให้บริการ
เต็ม
คนเต็มเลยค่าตั๋วเท่าไหร่เอาตัวถูกสุด
เออผมอยากรู้ผมอยากรู้ยุคนั้นอ่ะ
ห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบาทเมื่อเกือบสี่สิบห้าสิบปี
ครับ
แล้วเด็กอ่ะถ้าเด็กคิดไหม
เด็กฟรี
เด็กฟรี
เด็กฟรีเด็กฟรี
อ๋อเดี๋ยวฟรีเลย
ผู้ใหญ่ห้าบาท
เลยผู้ใหญ่พามาก็
โอ้ยขนลุก
อืม
เก้าอี้ไม้เนี่ยนะข้างหน้านะห้าบาทแล้วแพงสุดอ่ะ
ใช่ใช่ เจ็ดบาท
อ๋อข้างหน้าห้าข้างหลัง
เฮ้ย
ข้างหน้าเจ็ด
เจ็ด
ต่างกันสองบาทอ่ะ
น่ารักว่ะ
สมัยนั้นมันสองบาท
น่ารักว่ะเออ
สมัยนั้นนี่คือ
ก็ตอนเปิด
สาม สามสี่สิบปี
สี่สิบปีที่แล้ว
ก็
พร้อม
ห้าสิบปี
โรงแรมนี้นะโรงแรมที่เรานอนนี่คือหก
หกสิบ
หนึ่งเก้าหกหกผม
หนึ่งเก้าหกหก
ใช่
ว่าหนึ่งเก้าหกเจ็ดผมเกิดนะ
ผมหกแปด
ใช่
แล้วแสดงว่า
ก็เกือบหกสิบปี
เกือบหกสิบปี
เกือบหกสิบปีห้าสิบแปดปี
ห้าสิบแปด
โอ้ย
ใช่ครับ
โรงหนังนี้นะเปิดพร้อมกัน
เอออายุนะ
อ่า
ฮะ
เออเลขที่นั่งสมัยก่อนมันยังไงครับป๋า
ก็
เนี่ย
ยังไงครับพี่มันจะมี
ไม่ก็จะแยก
ผมจำว่าที่เราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะแยกเรา
มันจะเป็นกอไก่ขอไข่หรือ เอ บีซี
มาถึงก็นั่งไปเลย
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเดินตั๋ว
ไม่มีการเดินตั๋ว ยกเว้น ยกเว้นรอบพิเศษ
อ๋อเหรอ
ใช่
เอาแล้วอย่างเงี้ยแล้วแบ่งกันยังไงอ่ะแต่ไอ้โต๊ะไม้โต๊ะเบาะ
ก็ ใครมาก็ถ้าเกิดว่า ราคาถูกจะเข้าด้านข้าง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเข้าข้างนี้
แล้วก็จะมีกั้นใช่จะมีประตูกั้นเนี่ยเข้าเข้าด้านด้านนี้ครับ
มีก้าน อ๋อ
อ๋อเหรอฮะอ่
แล้วก็มีกั้น
อ๋อ
มีกั้นตรงเนี้ย
า
อ่า
อ๋อโอเค
อ่าเพราะว่าเขาพอเขาเข้าเนี่ยเขาจะเข้ามาได้แค่ตรงนี้
เขาถูกจำกัดให้เข้าได้แค่ตรงนี้แล้ว
ฝั่งนี้ใช่แล้วก็จะเป็นโซนนี้
อ๋อ
อ๋อ
โซน
แต่ขึ้น
แสดงว่า
ราคาถูก
มาข้างบนไม่ได้
มาถึงเลือกที่นั่งเอาตามอัธยาศัย
ใช่ ใช่
มาก่อนเลือกก่อนก็จะ
ยกเว้นรอบพิเศษรอบแบบอืมอย่าง
มาก่อนเลือกก่อน
midnight เงี้ยคนเยอะรู้รู้ว่าที่นี่จะแปลกคือว่าตามต่างจังหวัดแค่ดูก่อนหนังเข้าพรุ่งนี้
มิดไนท์ ฮะ
อ่
นะ
อ่า
า
คืนนี้ฉาย
เออ
คนเต็ม
เออขอดูก่อน
ดูก่อน
ขอดูก่อน
ก็เป็น
ดูก่อนมันเท่เว้ย
เหมือนตอนเนี้ยเออสมัยนี้ก็มันยังเป็น
มันถึงปัจจุบันนะเฮีย
อ่
อยู่ว่าให้ได้
จากนี้ก็เป็น
า
ฟังเพลงคนแรก
ใช่ใช่ใช่
อ่าขอคนแรก
รู้สึกดี
ใช่ใช่
ขอ
อย่างนั้นนะ
ใช่
ก่อนคอมเมนต์ก่อน
เออเออ
มันได้ความ special
ใช่
<laughs> คิดคิดอย่างนั้น
อย่างนั้นถึงจะรันที่นั่งว่า
อ่า
เออ
โอเคซื้อตั๋วได้ที่นั่งตรงนี้ใครมาก่อนก็เลือกเอาว่าจะนั้นยังไงอืมมันจองบัตร
เออ ลูกพี่ครับป๋องถามหน่อยและเด็กเดินตั๋วสมัยก่อนเขาจะเดินเฉพาะรอบ midnight รอบพิเศษ
ใช่ครับใช่
ถ้าเป็นรอบธรรมดาก็แล้วแต่ใครจะนั่งไหนก็นั่งไป
ก็ปล่อย ฮะฮะใช่
อ่าฮะเขาจะเดินตั๋ว
ของ ของกินอ่ะ
ของกินขายอยู่ข้างหน้า
เอาเข้ามา
ผมผมผมขออนุญาตย้อนเรื่องของกินสมัยก่อนผม
ได้ขายได้
อ่า
จำได้ว่าผมจำว่ายุคนั้นผมยังเอาปลาหมึกที่มีกลิ่นแรงๆ
ใช่ใช่
ใช่ได้หมด
เข้ามาได้
มันมีทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เข้ามาได้
โดยเฉพาะเมกะจีอ่ะขายดีมาก
เมกะจีเมแตงโม
อ่าเออ
เมกะโมเนี่ยแล้วก็จะเต็มพื้น
เต็มพื้นเลย
ใช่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 
เนี่ย จะต้องแคะเมกะจีแล้วก็เนี่ยดูหนังแคะเมกะเมกะจี
เออ
แล้วก็ผมสมัยก่อนก็มีป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
มีป๊อปคอร์นมีปลาหมึกย่าง
เมื่อก่อนมันข้าวโพดคั่วนะ
ใช่ ใช่
อ่าเขา
อ้อยควันมี
ใช่
ว่าคู่
ไหมเฮีย
มีครับมีออยคอน
อ้อยควันอ้อยควัน
เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่ายุคสมัยนู้นน่ะเรายังสูบบุหรี่ในโรงได้ไหมครับ
ก็มี ได้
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 ได้เลยได้
ใช่ป่ะ
ถุยเลย
เลย
กูจำ
ได้
ใช่
ได้ว่าเหมือนสูบบุหรี่ได้
มีมีหมดเลยครบ
ใช่
เออ
ทุกอย่างอ่ะ
เออ
ครบทุกอย่าง โรงหนังในต่างจังหวัดอาจอย่างของเฮียเองเลยอย่างบุรีรัมย์เองเลย
ฮะ
ตั้งแต่ยุคต้นๆการคัดเลือกหนังเนี่ยเรากำหนดไหมว่าหนังที่เราคัดเลือกมาฉายที่นี่เนี่ยมันจะเป็นแบบประเภทไหนแนวไหน
อ่ะอย่างบุรีรัมย์มีสี่โรง เมืองเล็กๆอย่างเงี้ยมีสี่โรงแต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่ขนาดนี้จะเล็กกว่านี้นะฮะ
อ๋อที่นี่ อ๋อมีสี่โรงอะฮะ
ฮะ
อันนี้ใหญ่สุด
แต่แต่ละโรงเนี่ย แล้วแต่สายหนัง
อ๋อ
เราไม่ใช่เจ้าของหนัง
ครับ
เราเป็นโรงให้เขาฉาย
อ่า
ครับ
แบ่งกันห้าสิบห้าสิบ
อ๋อแบ่งกันคนละครึ่ง
ครับ
เหมือนโรงหนังกรุงเทพก็เป็นอย่างนี้ก็คือ
อ่า อ่า
อืม
เอาหนังมาเข้าก็แบ่งแบ่งกันแล้วตามสัดส่วน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น แต่ละสายหนังเนี่ยที่จะมาเข้าโรงเราเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านหนังหนังไหนหนังฝรั่งโรงเนี้ยจะฉายหนังฝรั่ง
ฮะ
อ๋
อ๋
แต่โรง
อ
อ
อื่นจะฉายหนังไทย
อ๋
อ๋
อ่าอีกโรง
อ
อ
บางโรงอาจจะฉายหนังแขกสมัยหนังหนัง
หนังจีน
สมัย
แขกหนังจีน
อ่
นั้นนะอ่า
อย่างเงี้ย
า
อ่ามันแล้วแต่แต่ว่าบางสายหนังของเราเนี่ยบางทีก็เอาหนังจีนมาฉายก็แล้วแต่เขา
อ่
ฮะ
ว่าจะเอาหนังเรื่องอะไรมาเข้า
า
ฮะส่วนใหญ่โรงนี้ก็จะฉายหนังต่าง
อืม
ฝรั่งใช่หนังหนังเป็นหนังประเทศ
ประเทศ อ่าหนังฝรั่งเป็นหลักแล้วอาจมีหนัง
อ่
อ่า
จีน
า
แล้วก็ดำเนินแบบนี้มาเรื่อย
ก็มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงยุคอ่าวิดีโอ
ๆครับ
อ่า
ตอนช่วงโรงหนัง drop เนี่ยจะ drop จากเรื่องวิดีโอเยอะ
วิดีโอเริ่มเข้ามา
พอวิดีโอคนดูใช่ใช่คนก็ดู
ร้านวิดีโอให้เช่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่า
คนก็ดูที่บ้านแล้วไม่อยากมาดูที่โรงแล้ว
หนังจากวิดีโอ ดูทีดูทั้งครอบครัวเรื่อง
อ่าใช่
อ่า
เดียวดูทั้งครอบครัวอ่าแล้วสมัยก่อนมันยังไม่มีลิขสิทธิ์ก็หนังก๊อปอืม
ใช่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  นะฮะ อ่าจริง
พอจังจังหวะเริ่ม
อืม
drop เฮียทำไงตอนนั้น
ก็ยังดำเนินการอยู่เรื่อยๆ
หนังฝรั่ง
อืม
หนังก็ฝรั่งก็
อ่ะแล้วภาคอ่ะยุคนั้นเป็นเสียงในฟิล์มยังฮะ
ยุคแรกต้นไม่มีไม่มีเสียงถึงต้องมีห้องนักพากย์
อ๋อแล้วเออเรามีห้อง
ข้าง
ห้อง
นักพากย์
บน
นักพากย์จะอยู่บนนี้เ
ไปดูได้
เป็น
ดี๋ยวจะ
ไหม
ห้องฉายกับห้องนักพากย์
พาไปดู
ขอไปดูได้ไหมเฮียพาไปหน่อยพาไปหน่อยพาไปหน่อยอยาก
ใช่ครับได้ครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย
นี่ไง
บอกทำไม
นี่คือเบาะ
นี่ไงนี่ไงยุคเก่าที่มีเบาะนี่มันจะนูนๆโป่ง
เบาะรุ่นเดิมแต่ว่าไอ้พวกไม้เนี่ยมันพวกนี้จะเอนไม่ได้
ๆอ่ามันจะนูนๆโป่งๆเนี่ยไอ้ตัวเบาะเนี่ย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 ไอ้ตรงเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่นี่แหละเออแบบนี้บาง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 
ใช่ใช่ใช่จะเอนไม่ได้จะนั่งแบบเหมือนเหมือนนั่งรถรถไฟชั้นสามอ่ะเอออย่างนั้น
บางบางๆไอ้ออสเออ ใช่ใช่แล้วก็สำคัญพอเด็กยุคนี้ชอบเอาของลงหนังอ่ะเช่นเก้าอี้อ่ะมาขายมาแต่งมาเป็นของมือสองแล้วผมก็ซื้อเก็บสะสมบางทีผมเคยเห็นบางเจ้าอ่ะได้มาสองที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาขายกันในกลุ่มนะ
แต่ง อ่า อืม อ่า
อ่ะ
เขาก็เหมามาจากโรงหนังใช่ไหมครับพี่อ่ะ
และนี่คือห้องน้ำของนักพากย์
อืม
เพราะเขาจะ
ไปดมขี้นักพากย์ไปพี่อ๊อฟไปดมขี้
มันจางหมดแล้ว
แล้วนักพากย์เนี่ยเขาเก่งมากคนเดียวนะ
ภาคหลายเสียง
พากย์ทั้งเสียงผู้หญิงผู้ชายแล้วก็คนในเรื่องทั้งเรื่อง
คนเดียว
คนเดียว
โอ้โหโคตรเก่งเลย
เก่งชิบเป๋
วันนี้เขายังอยู่ไหมเฮีย
เขาน่าจะมีบางคนยังอยู่นะ
ก็ถ้ามึงกูหกสิบเฮียเท่าไหร่
ผมห้าแปด
ห้าก็รุ่นรุ่นกัน
อ่า
นักพากย์ก็ต้องเป็นรุ่นพี่เราอ่ะ
อ่าบวกสิบ
ใช่
ก็จะมีบวกสิบอ่ะ
บวกสิบสิบห้าเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบอ่ะผมเชื่อว่าบางท่านยังอยู่แหละ
ยังอาบางท่านอยู่
แล้ว แล้วผมจะบอกว่า ต่างจังหวัดเนี่ยคนติดนักพากย์
อ่า
ไม่ได้ดูไม่ดูหนังไม่ได้ดูหนังเพราะหนังนะดูหนังเพราะนักพากย์พอบอกว่าคนนี้พากย์เนี่ยคนเต็ม
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าภาคสนุก
เวลาโปรโมท
ใช่
อ่า
เราก็ต้องบอกด้วยว่าใครพากย์
เออต้องมาว่าใครพากย์
ครับ ไอ้นี่มันที่เป็นป้าย
ไปโรงหนัง
ป้ายเหมือนอักษรน่ะ
ใช่ครับป้ายโรงหนังชื่อโรงหนัง
อักษรป้ายโรงหนัง
ชื่อชื่อชื่อโรง
ชื่อโรง
ชื่อโรงหนัง
ฮะ
ที่ชื่อว่า
แกรนรามา
แกรนรามานี่นี่นี่แก
ฮะ
เป็นอลูมิเนียม
รนรามา
ฮะ
อลูมิเนียมอลูมิเนียม
ใช่ไหมฮะ
ครับครับแขวนอยู่ข้างบน
อลูมิเนียม อลูมิเนียม
อ่า
แขวนอยู่ข้างบนยังมีโครงอยู่เนี่ยห้องนักพากย์จะ
นี่แผ่น
นี่แผ่นแผ่นแผ่น
นั่ง
อืม
อืม
แผ่นหยิบไปดูเห็นเห็นอะไรโลโลโลอยู่
อืม
เนี่ยแล้วก็นักพากย์ก็จะนั่งพากย์ตรงเนี้ยเพื่อให้ดู sync กับหนัง
อืม
อ่าฮะ
เขาจะต้องดูแล้วก็ยุคแรกคือเป็นนักพากย์สดยุคสองเนี่ยจะเป็นเทป
อืม เทปมันเปิดซิงค์
เทปเปิดแล้วก็เปิดให้ sync กับภาพ
อืม
โอ้ยนี่หลวงพ่อไหนวะเบียร์
เนี่ยครับ ไฮไลท์ครับตรงเนี้ยไฮไลท์
ห้องฉาย นี่ห้องฉายป่ะฮะ
รับรองไม่มีใครเคยเข้า
มาได้กลัวอะไรล่ะเราอะ
เนี่ยกลางวันก็โอเคกลางคืนกูไม่มานะ
นี่เดี๋ยวผมอธิบายไอ้ตัวนี้คือ
ไม่เสียงอะไรวะ
เสียงหมา
ข้างนอกครับ
โอ้ยกลางวันพ่อ
แม่
อีอะไร
ไอ้นี่คือเครื่องฉาย
แหม
หน้าเราก็ออกเยอะ
ไอ้นี่คือเครื่องฉายรุ่นใหม่
อ่ะรุ่นใหม่นะครับ
รุ่นใหม่แล้วแต่ว่ายังใช้ฟิล์มอยู่
แต่เอา ใหม่ก็ยังดูเก่าอยู่อ่ะ
ใหม่
ยังใช้ฟิล์มอยู่นี่คือยุค
ใหม่ระดับปีไหนฮะ
ก่อนยุคดิจิตอล
ก่อนยุคดิจิตอล
อ๋อ
ที่ยังใช้ฟิล์ม
อ่าที่ยังใช้ฟิล์มอยู่
อ๋อ
เนี่ยฟิล์มเนี่ยมันจะมาอย่างนี้มาเป็นม้วนๆเขาเอามาแล้วพอฉายเสร็จเนี่ยมันก็จะลงมาตรงนี้
อืม ครับ ปึ๊บเก็บ
แต่เป็น reverse
มา
มันเราก็ต้องไปกรอ
อ๋อ
อ๋อไปกอ
เทป นั่นคือที่กรอที่กรอฟิล์ม
อันนี้ กอเทป
ครับกอฟิล์มกับ
ที่กรอฟิล์มกลับไปเพื่อให้เป็นเหมือนเริ่มต้น
อ๋อ
เพื่อฉายรอบต่อไป
อ๋อสมัยก่อนเฮียจะได้ว่าฉายกี่รอบครับ
อ่าวันวันธรรมดาเนี่ยมีบ่ายกับค่ำสองรอบ
สองรอบอืม
ต่อวันแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีรอบเช้า
จ้ะ เพิ่มรอบเช้าเข้ามาอ่าก็มาสักวันละวันละสองรอบวันเสาร์ศุกร์เสาร์เสาร์ที่ก็สามรอบ
ใช่ ใช่ครับใช่แล้วยกเว้นบางบางเรื่องก็อย่างที่ผมบอกมีหนัง midnight
อ๋อ ครับ อ่ามีรอบ midnight
อ่า แล้วเนี่ยครับอันนี้รับรองไม่เคยเห็นกันให้ทายก็คืออะไร
หลอดดูดน้ำ
บ้าเห็นเขาตอนเปลี่ยนเปลี่ยนหนังอ่ะ
ไม่ใช่ คืออะไร
เปลี่ยนหนังกลางแปลงอ่ะใช่ไหม
อ่า
คืออะไรฮะเฮีย
เนี่ย
คือเรียก
คือแท่งคาร์บอน
เออ
เอาไปทำเพื่อ
ใส่ไว้ในนี้
จ้ะ
แล้วจุด
อ่า
แล้วมันจะมีแสง
อ่า
เป็นความร้อนแล้ว reflect แล้วฉายออกไป
อ่า
แหล่งกำเนิดแสง
เอาเหรอ
ของหนังคืออันนี้
ไม่ได้ใช้หลอดเหรอ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้หลอดใช้คาร์บอน burn
ในหนังกลางแปลงเมื่อก่อนใช้อันนี้
ใช่
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่าเคยเห็น
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
จะต้อง burn อย่างนี้แล้วก็พอ burn เสร็จแล้วมีความร้อน
ควัน
อ๋อ
ความร้อนจะต้องออก
อ๋อ
เฮียเรื่องหนึ่งใช้กี่แท่ง
เรื่องหนึ่งผมว่าน่าจะประมาณสอง
อ่า
สองเพราะว่ามันต้อง
เพราะว่าไปอยู่ เปิดข้ามเครื่องนี้ใช่ไหม
เปิด พอหนังม้วนฟิล์มม้วนนี้หมด
อ่า
ก็ต้องพาไปดู
ก็ต้องเปลี่ยนไปอันนั้น
อ่า
อ๋อมีหน้าที่เราเห็นเมื่อก่อนที่ฟิล์มไหม้เพราะว่าไอ้นี่มันร้อนจัดที่
ฉายสลับกัน
ไม่
มันแบล
มันหมดมั่งใช่ไหม
ส่วนใหญ่นี่ที่ฟิล์มไหม้เนี่ยไม่ใช่เพราะร้อนนะฮะเพราะว่าไอ้หนามเตยเนี่ยมันเกี่ยวมัน
เอาล่ะ
อ่า
เก่า
อ๋อ
อืมเฮียนี่คือสิ่งที่เราพุ่งไปหน้าพอย้อนก็จะเป็นจอละ
ครับ
แล้วก็นี่เป็นเครื่องสมัยก่อนเครื่องนี้สนนราคาเฮียประมาณเท่าไหร่ยุคนั้นน่ะ
ใช่ โอ้ยุคนั้นก็เป็นหลักหลายแสนเหมือนกัน
แล้วต้องใช้สองเครื่องด้วยเพราะต้องเปลี่ยนม้วน
ซึ่ง ต้องเครื่องสองเครื่องเพราะว่ามันไม่สามารถเครื่องเดียวมันไม่จบจบเรื่อง
ครับครับ
อ่า
เหมือนวิดีโอเหมือนเราดูซีรีส์อ่ะ
คือหนังเรื่อง
ครับ
มันจบมันแค่นั้นใช่ประมาณ
หนึ่งมันใช้ฟิล์มหลายม้วนถูกไหมฮะอ่า
สองกระเป๋าก็ประมาณสิบม้วน
สิบม้วนก็ต้องสลับกันฉายต่อเนื่องไปเรื่อย
อ่า
ใช่ต้องต้องคนฉายเนี่ยพอรู้ว่าจะหมดปุ๊บก็ต้องไปเตรียมวันนั้น
ๆครับ
แล้วก็สับ
อืม
อ่า
แล้วก็เอาขึ้นใหม่
แต่ว่าทางลงลงทุนเครื่องฉายลงทุนทุกอย่างแต่หนังเนี่ยมีสายหนังเอามาให้
ใช่
แล้วก็มาแบ่งกัน
อ่า
เรามีแต่ฮาร์ดแวร์เขามีซอฟต์แวร์
อ่า
อ่าต้องเป็นอย่างนั้น นั่น
ทีนี้
ตัวนี้ครับนี่
ย้อนกลับมาลึกลึกลงมานิด
อันเนี้ยเก่าเลยอันเนี้ย
อันนี้คือตั้งแต่เปิดโรงหนัง
อันนี้คือของเก่าแบบเก่ากึกเลยอ่ะ
ตั้งแต่ original แล้วก็เป็นของเยอรมัน
โอ้โห
ซึ่งตอนนี้นักเล่น
อ๋อเหรอเพื่อน
ใช่
จาก
พอ
เป็นของ
เคยคนคนมา
ในตลาดมือสองราคาเท่าไหร่ฮะตอนนี้
พอบอกได้ไหมอ่ะ
มันไม่มีของนะผมเคยมีคนมาขอผมซื้อสองล้านนะ
เฮ้ย สุดยอดว่ะ
พวกพวก collector มันก็เหมือนรถอ่ะ
ของเก่าเก็บอ่ะใครมีก็เจ๋งอ่ะ
เออก็เหมือนรถอ่ะเออ
นะ Supercharger Turbo
เออ
มันก็เออเขาอ่านจากที่ไหนเล่า
Super Master
อืม
Super Master
เอออ๋อเป็นภาษาไทยที่อ่านไม่ออก ปิดคลิปเฮียบอกว่าขออนุญาตไม่ร่วมเฟรม
ไม่ออกสื่อ
กลัวผมจะหมองกลัวผมจะหมอง
อืม
นะฮะเพราะเฮียหลอกพวกเราเยอะเลย
ใช่
นะครับก็ขอบคุณเลยฮะแกรนด์โฮเทลบุรีรัมย์นะฮะที่นี่ใครมาบุรีรัมย์ขอแนะนำว่าให้มาพักที่นี่ทุกอย่างผมใช้คำว่าสมบูรณ์แบบ
ครับ
perfect สิบเต็มไม่มีหักอ่ะ
ครับผมมาหลับมาพักผ่อนให้สบายแล้วไปเที่ยวต่ออ่านะ
อืมนะฮะ วันนี้ขอบคุณเฮียมากเลยนะฮะที่มาเปิดโรงหนังเก่าให้เราได้ดูกันซึ่งบอกเลยว่าน้อยคนนักจะได้เห็นอะไรแบบนี้ในยุคนี้สมัยนี้นะ
ครับ ครับ
อ่า
ของเก่าทรงคุณค่าอ่ะ ประมาณนี้สำหรับทริปพิเศษของเรา
บุรีรัมย์
ที่จังหวัดบุรีรัมย์พบกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝากไปกดไลค์ด้วย
subscribe เป็นกำลังใจและติดตามให้ด้วยนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย